สวัสดีครับ อยู่กับผมฮีงกี้ ลิ้นซิ่งครับ อันนี้
เอ้าไอ้มีจอบทำอะไรวะเอ้า
รถยังไม่มา
วัยรุ่นนี้แล้ววัยรุ่น ไม่ใช่จอบแล้วครับจอบนี่ไม่ต้องใช้ เอาเลย ทางนี้วะนี่
ชนเลยใครพร้อมชนเลย
ว่ารถเท่แล้ววะ
แล้ว
เออเอาไปดีกว่าวัยรุ่น
นี่แหละเขาวิ่งทางนี้แหละ
เอออยู่เลยแล้ว
ใส่ของข้าง
โอ้นี่ครับกรมทางหลวงครับชนบท ลงพื้นที่ตรวจสระครับ
นี่ครับโอ้โห เอาทางไหนเอาเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งไหนแล้วเอาทำเวลา ว้ามันเข้า
มันแน่นแล้วนะมิมมันเลยฟันไม่เข้า
เสา
โอ้มาแล้วแต่เสามาแล้ว
รุ่นลีกแล้วรุ่นโดนเหยียบนะ
ใส่แตกนะ
ใส่แตกดิ
แต่เสาขึ้นทางไหนจ้ะ นี่ครับทีมงานนี่เหงาครับ โอ้นี่ครับ กรมทางหลวงชนบทครับวัยรุ่นกัมพูชานะฮะ <laughs> เออ โอ้โห ทำดีมีแจกจ่ายครับ โอ้ทำดีทำดีทำดี
ทางให้แล้วอ่ะโอ้
ทำดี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 ผู้จัดการทำดี โอ้ผู้จัดการทำดีมากเลย
ฮะ
ทำดีมากเลยครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดแล้ว อย่างนี้เสียจินต้องให้รางวัลนะนี่
คลิปนี้ต้องถึงเสียตินแล้วเลยเอา ขยันขนาดนี้ ได้พี่น้องครับ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายครับ
ฟันวัวฟันควายลูกทะเล่น
กำลังตายเลยเต้น
ด้วยการทำทางครับรถไถกว่าจะมาถึง ไกลครับพอวิ่งไกล วิ่งไกลเลย เออเจ้ารถใส่ตรงนู้นมาใส่ตรงนั้นวะ เอามาใส่ตรงนู้นมาเลย
วางแล้ว
เออ
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
เอา
เหนื่อยแล้วครับวางจอบแล้วเหนื่อย
เหยียบเลยเหยียบเลย
เย็นนะ รุนแรงหรอ
ฮะ
รุนแรงอยู่
แรงแรงอันนี้แรงไหม
ทำทางไปแล้วทางนี้เด้อพี่ตาล วิ่งทางนี้แหละ
มีไหมทิศทางอ่ะ
สั่งการแล้วสั่งการ
ทางนั้นไม่ต้องไปแล้ว
มันเป็นไรทางนั้นไม่ต้องไปเป็นไร
หลุมมันเยอะ
มันเยอะ
อ่ะอันนี้มาแปลครับ
อ้าวพี่จานไปโอนรถยังไงไม่ได้ทะเบียนรถเหรอ
ไม่ทะเบียน
ทะเบียนอันนั้นเจอ เอาทำไมเขาถอยลงมา
เขาชอบทำอะไรที่มันแปลกๆ อย่าลืมให้จอบกระเสาเลย ไปแล้วเว้ย
ไปไหน โอ้ เขายังไม่เสร็จเลยนี่กลับบ้านแล้ว
วัยรุ่นนี้ขยันมากเลยว่ะ นี่เป็นไงเด็กสร้าง
ยอดยอดยอด
สนมไหม
พอให้เฟลิสปงกรออยู่อ๋อ
กระโดดได้ เฮ้ยวัยรุ่นโบกเลยดิโบกเลยดิไปผิดลายนะเห็นไหม
ทางนี้มาทางนี้
ไม่ได้ไม่ได้นั่นอ่ะ
เออไม่เชื่อไม่เชื่อเอ้า
รุ่นครับ
ดื้อเอ้า
ได้อยู่มั้งยางใหญ่เรา
อะไรรถแรงอยู่รถแรง
ยางใหญ่เราขึ้นได้อยู่แล้ว
ไม่เชื่อวัยรุ่นใช่ไหม
รถเขายางใหญ่อยู่
ยางใหญ่ได้เปรียบนะวัยรุ่นเนาะ เขาได้สบายเลยว่ะ วัยรุ่นมาสั่งการ
เดี๋ยว
โอ้เจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวแล้วเนาะ จะได้ยัง
พอแล้วพอแล้ว
ไอ้ทีเริ่มถ่ายคลิป
เราไปเอาหมวกกันครับร้อนครับพี่น้อง ลืมหมวกครับลืมหมวก โอเคเราก็มาดูอาจารย์ชูต่อนะฮะ อาจารย์ชูสลักหัก ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะอาจารย์ชูทำอะไร ต่อไปคิวหมอตาลครับถอยมาแล้วครับ เดี๋ยวเขาปิดคลิปด้วยรถต่อแต้มเลยแล้วกัน โอ้ยเฮ้ยไม่เอาเลยไม่เอาไม้แซะออกอ่ะ อัน เฮ้ยเฮ้ย สลักหักแล้ว ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ